สวัสดีค่ะ ชื่อมนยพัฒน์มันธนาการนะคะ ชื่อเล่นโอค่ะ ทำเกี่ยวกับ Education นะคะ บริษัทเอ่อ Academy Education นะคะ เอ่อโครงการเกี่ยวกับการศึกษาทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดนตรี โรงเรียนสอนภาษา แล้วก็กีฬาเทควันโด เรื่องอบรมสัมมนาทางด้านวิชาการ ค่ายพัฒนาฝึกอบรมเยาวชนนะคะ ลูกเสือเนตรนารีค่ะ Education ทั้งหมดค่ะ แล้วที่สำคัญตอนนี้มีโปรแกรมการสอนภาษานะคะ อาเซียนที่จะเคลื่อนไปก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ตอนนี้เรามีซอฟต์แวร์สอนภาษาที่ง่าย กระทัดรัดให้สำหรับทุกท่านนะคะ โปรแกรมศึกษาหรือ ซอฟต์แวร์ภาษานี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่จะพัฒนาเข้าสู่ AEC ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ